หมดแล้ว เขาตายจากฉันไปหมด ทั้งพ่อทั้งลูก เขาทิ้งฉันไปคนเดียวเห็นไหมหมอ เขาทิ้งฉันไปหมด
คุณพริ้งจะพักที่นี่เหรอครับ
ใช่ ฉันจะพักที่ไหนล่ะ พรุ่งนี้ ฉันจะไปหาพี่ชอย ดีหมอกินเป็นเพื่อนฉัน หมอคะ หมอเคยเห็นคนร้องไห้จนไม่มีน้ำตามะ เห็นซะสิ นั่งอยู่นี่ไง
คุณพริ้งยังไม่ได้ทานอะไรเลย ผมจะไปซื้อให้ไหมครับ
ไม่ค่ะ หมออย่าทิ้งฉันไปคนเดียว ฉันบ้าละ หมอ ที่นี่ล่ะคือที่เริ่มชีวิตของฉัน เป็นสนามรบเป็นสนามรักพร้อมกันไปหมด หมอ ฉันคิดถึงคุณพินิจ คิดถึงลูก หมอ ฉันเหงา ฉันว้าเหว ทำไมชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนี้ มันว่างเปล่าจริงๆ เวลานี้ฉันต้องการอะไร ฉันบอกไม่ถูก พูดไม่ถูก ฉันจะไปหาพี่ชอย ฉันไปสมุทรสงคราม ไปสมุทรสงคราม หมอ เก็บที่อยู่ของพี่ชอยกระเป๋าไว้ด้วย เดี๋ยวมันหาย ไปไม่ถูก สาร ไอ้หมอบ้ากาม แกลักหลับฉันใช่ไหม แกรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ ไอ้หมอหมาหมา
คุณพริ้ง ผมรับผิดชอบทุกอย่างที่ผมทำ
ไอ้คนครึ่งสัตว์ แกไม่ต้องมารับผิดชอบอะไร ฉันจะถือว่าพลาดฉันโง่ ฉันเสียรู้ไอ้เวรตะไลตัวหนึ่ง
พริ้ง ควรจะรู้ไว้ว่าผมรักคุณนะ
หยุดเห่าได้แล้ว ออกไปจากบ้านฉันไป
แล้วพริ้งจะไป
ฉันบอกให้ไป ฉันเกลียดแก ได้ยินไหม ฉันเกลียดแก ไป
เชิญครับ อ๋อคุณ
ไพโรจน์ครับ คุณหมอประสานคงจำชื่อผมไม่ได้
ครับมีอะไรเหรอฮะเชิญฮะ
ผมมาจากอยุธยา มาตามหาคุณพริ้งของผม
คุณพริ้งของคุณ ถ้าคุณใช้คำว่าของคุณ คุณก็คงจะรู้ว่าอยู่ที่ไหน จะต้องมาตามหาที่ทำไม
คุณหมออย่าเล่นสำนวนกับผมดีกว่า ผมรู้นะ ว่าคุณหมอมีความรู้สึกยังไงกับเธอ ผมไม่ใช่งั่ง
คุณตะโกนขึ้นไปเพื่ออะไร พูดกันดีๆถามกันดีๆก็ได้
หมอบอกผมมาดีกว่า ว่าคุณพริ้งไปเก็บไว้ที่ไหน
ผมไม่ได้เอาไปเก็บไว้ที่ไหน
ถ้าอย่างนั้นคุณพริ้งอยู่ที่ไหน เราไปด้วยกันก็ได้ จะได้รู้กันสักทีว่าคุณพริ้งอาจจะเลือกหมอเลือกผม
นั่นคือคำท้าใช่ไหม
ก็ไม่เชิง แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าผมรักคุณพริ้งมากกว่าหมอหลายเท่า
นี่คุณ อย่าดูถูกความรักของผมนะ
ผมไม่ได้ดูถูกแต่ผมอยากท้าให้พิสูจน์
ได้ คุณพริ้งไปอยู่กับคุณช้อยที่สมุทรสาคร พร้อมเมื่อไหร่คุณไปกับผมก็ได้
ตกลงครับหมอ
เฮ้ยมันจะมาทำไมก็ไม่รู้สองคนสามคน
แล้วคนไหนอ่ะชิ้นใหม่ของเธอล่ะ
ชิ้นชั้นอะไรพี่ช้อย จะถามว่าคนไหนเป็นว่าที่ผัวฉันก็ถามมาเถอะ
โอ้ บ้าจริงพลิงเนี่ยพูดจาภาษาอะไรกัน
แหมพี่ช้อยอ่ะอย่าเรียบร้อยนักเลยฉันยิ่งกลุ้มๆอยู่
พริ้ง แขกของพริ้งเนี่ยอยู่ที่นอกชานนะ <laughs> พรุ่งนี้พี่มีงาน ต้องขอตัวพักผ่อนก่อนละ อ๋อ คุณไพโรจน์เขาลงไปเดินเล่นนะ
ค่ะ อืมพี่ช้อยทำไงดีอ่ะ
ก็ตัดสินใจเอาเองสิ แต่ไม่รู้นะ พี่ว่าหมอประสานก็เป็นคนดี
ดีผีอะไร
อ้าว เธอก็รู้แล้วจะมาถามพี่ทำไม ตัดสินใจเอาเองเถอะ
คุณจะไปไหนอ่ะ
ฉันนัดคุณไพโรจน์ไว้
คุณคิดจะเลี้ยงเด็กเก็บไว้เป็นผัวเหรอ
ไม่ต้องใช้คำว่าเก็บหรอกเดี๋ยวนี้ก็ใช้การได้แล้ว
อ๋อคุณคงติดใจรถสวาทมันมากละสิ ขนาดจะลงทุนรับเลี้ยงจ้างมันไว้บำบัดความใคร่
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน คืนนี้จะลองดูแล้วจะบอก
เฮ้ยนางกากี ลืมไปแล้วเหรอว่าเธอน่ะคือเมียฉัน ถ้าคืนนั้นมันเมาจนจำอะไรไม่ได้เนี่ยฉันจะลองให้เธอรู้ใหม่ จะได้เอาไว้เทียบกับไอ้เด็กเวรคนนั้น
นี่ปล่อยนะ โทษอะไรเล่า จำเอาไว้ด้วย คนอย่างฉันถ้าจะให้ตัวฉันกับใคร นั่นหมายความว่าฉันต้องการจะให้ แม้แต่จะต้องแถมเงินฉันก็ยอม แต่ไม่มีวันจะให้ถ้าหัวใจฉันไม่ต้องการจะให้ พี่
พริ้ง หายไปไหนมาทั้งคืน
พี่ช้อยมีเรื่องอะไรเหรอ
คุณประสานไปแล้ว เขาฝากจดหมายไว้ให้
ฉันไม่อ่านหรอก
นี่พริ้ง เธอปล่อยให้ยักษ์ลากไปลิงลากมาน่ะไม่อายเขาบ้างเหรอ
<laughs> อยากลิงที่ไหนกัน ขนาดคนธรรมดาเท่านั้นแหละพี่ช้อย
นี่พริ้ง แล้วเธอจะเลือกใคร หมอประสานหรือไพโรจน์
เลือกไม่เลือกฉันก็เป็นเมียไพโรจน์เขาแล้วล่ะเมื่อคืนเนี้ย
ตายพริ้ง ทำไมทำอย่างนั้น
เขาก็ทำกันทั้งนั้นล่ะถ้ามีโอกาสน่ะ
แล้วพริ้งบอกว่าคุณไพโรจน์ยังเป็นนักเรียน
ใช่ ฉันเลี้ยงเขาตอนเนี้ยเพื่อต่อไปเขาจะได้เลี้ยงฉัน เขาเรียนกฎหมายอีกไม่กี่ปีจบ คราวนี้ล่ะฉันจะได้มีผัวเป็นหมอความบ้าง ไอ้ผัวหมอรักษาไข้น่ะ <laughs> มีมาแล้วเบื่อ
โธ่พริ้งเอ้ย
จะเปรียบชีวิตของเราเหมือนดังละคร มีทั้งขมขื่นมีทั้งหวาน
รักกันมากไปแล้ว วันๆน่ะอยู่แต่ในห้องไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลย
ก็รอเขารอให้เรียนจบก่อน มาพี่ช้อย ตอนนี้ผัวคนเดียวฉันเลี้ยงได้นะ
เออคงเจริญหรอก
นี่พี่ช้อย เขาลือกันว่าสงครามจะเลิกใช่ไหม
ก็เห็นคุณพระว่าอย่างนั้นน่ะ เขาว่าญี่ปุ่นแพ้แน่
อ้าวถ้าญี่ปุ่นแพ้เราก็แพ้สงครามไปด้วยสิ
เห็นคุณพระบอกว่า เราจะประกาศสงครามคราวนี้เป็นโมฆะ การประกาศสงครามกับประเทศสัมพันธมิตร ไม่ใช่ความประสงค์ของประชาชน
ฉันว่าแล้วว่าพวกสัมพันธมิตรจะต้องชนะคราวนี้ เราก็ย้ายเข้ากรุงเทพกันได้แล้วสินะ
นี่คุณพระก็ไปซื้อที่ไว้ให้พี่แถวฝั่งธน กำลังจะปลูกบ้าน
เหรอ พี่ช้อย ฉันจะไปซื้อบ้านคุณหญิงอะ
แกจะขายเลอ
ขายสิ โรดบอกว่าก่อนโรดมาจากอยุธยาคุณหญิงเขาไปจำศีลอยู่ในวัดแล้ว
ก็เอาสิ ลองดู มีเงินซื้อไว้เป็นของน่ะดี เราจะขายขึ้นมามันก็ไม่ขาดทุน พริ้งลองไปขอซื้อแกดูสิ
ฉันอยากมีบ้านอยู่กับโรด เราจะได้มีที่มีทางเป็นของเราสักที ในที่สุดฉันก็ได้เป็นเจ้าของบ้านคุณพินิจคุณหญิงเรียกเงินจากฉันไปพอประมาณโดยอ้างว่าจะเก็บเอาไว้ทำบุญจะเป็นไรฉันยอมเสียเพราะฉันถือว่าฉันยังมีเงินพอที่จะซื้อความสุขให้กับตัวเองได้ ฉันคิดถึงวันที่ไพโรจน์จะเรียนจบ วันที่ฉันจะได้เป็นเมียหมอความมันทำให้ฉันเกิดความสุขอย่างประหลาด แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่แปลก ที่จะต้องจ่ายเงินค่าขนมให้กับผัวทุกเช้าเหมือนแม่จ่ายค่าขนมให้ลูกก่อนไปโรงเรียน แต่ฉันก็คงจะคุ้นกับมันเข้าสักวันหนึ่ง ชีวิตประจำวันของฉันในช่วงนั้นมันหนักหนาจนเหลือจะทน ผิดกับช่วงชีวิตที่ฉันอยู่กับคุณพินิจ ฉันไม่ต้องแตะอะไรเลยงานบ้านงานเรือนก็ไม่ต้องรับรู้ แต่ช่วงเนี้ยฉันต้องแตะต้องทำต้องรับรู้ทุกอย่าง ฉันต้องอยู่ในสภาพของเมียของแม่ของคนใช้ <laughs> เป็นคุณพริ้งสำเร็จรูปจริงๆ แต่บางครั้งคำที่ว่าทำดีย่อมได้ดีมันก็ไม่แน่เสมอไป ลูกเจี๊ยบอย่างไพโรจน์ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไก่ สภาพที่จะต้องเป็นผู้รอคอยได้เริ่มขึ้นกับชีวิตฉัน ไพโรจน์เริ่มกลับบ้านผิดเวลา ไพโรจน์เปลี่ยนแปลงทำไมเพราะอะไรเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตอบคำถามของฉันได้ ทำไมอีผู้หญิงคนนั้นมันสาวกว่าสวยกว่า หรือมันมีเงินให้แกผลาญมากกว่าฉัน
พริ้งพูดเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่อง
นี่อย่าไปไหนนะฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าเดี๋ยวนี้ทำไมจะต้องกลับบ้านค่ำๆ
โธ่ผมไม่ได้ไปไหน ผมไม่ได้ไปทำอะไรหรอก
ตอแหล ดูซิมันกี่โมงกี่ยามแล้ว สำรากออกมาได้ว่าไม่ได้ไปไหน
ผมไปท่องหนังสือกับเพื่อนนะสิ
ท่องหนังสือมานี่
พริ้ง
นี่
นี่มันตำราเรียนผมนะ
ทำไม เงินกูซื้อกูฉีกได้จะมาอ้างว่าไปท่องหนังสือบ้านเพื่อนก็ทำไมไม่ให้เพื่อนมาท่องที่นี่บ้างล่ะใช้อะไรท่องกันเหมือนถึงได้ติดพันกันจนดึกเดินอย่างนี้ท่องกันยังไง
โอ้พริ้ง อ่ะ
ทนไม่ได้ฉันเลี้ยงแกมาแกยังทำกับฉันได้ฉันไม่ใช่ส้วมสาธารณะนะเว้ยกลั้นไม่อยู่ก็มาปล่อยเอาไว้แล้วก็ไปปล่อยที่ส้วมอื่นต่อ
โธ่ โอ้ หยุดนะพริ้ง ผมไม่ได้ไปติดผู้หญิง ผมไปเล่นไพ่ที่บ่อน
ไปเล่นไพ่บอร์ดอะไร
บ่อนการพนัน ที่รัฐบาลเปิดหารายได้ให้รัฐ พริ้งฟังผมนะ ผมโดนออกจากมหาวิทยาลัยแล้ว สอบไม่ได้สอบ เวลาเรียนก็ไม่พอ ผมอยากจะหาทางหาเงิน ผมไม่อยากอาศัย ไม่อยากเกาะพริ้งอยู่อย่างเงี้ย ผมเป็นผัวแต่ไม่ภูมิใจในคำนี้เลย ผมทำหน้าที่ของผัวให้พริ้งได้แค่บนเตียง โธ่พริ้งผมรักคุณ ผมอยากมีเงินมาเลี้ยงคุณอยากให้คุณสบายเข้าใจผมบ้างสิ
ผมจะให้ยานอนหลับชนิดอ่อนๆกับคุณพริ้ง มันจะช่วยระงับความคิดฟุ้งซ่าน จิตใจจะดีขึ้น คุณพริ้งคงนอนได้ง่ายมากขึ้นนะ
ค่ะ ไม่อย่างนั้นกว่าจะหลับก็เกือบสว่างคาตา
ผมอยากจะช่วยคุณพริ้งให้ได้มากกว่านี้
<laughs> แค่นี้ดิฉันก็ซาบซึ้งแล้วล่ะค่ะ
<laughs> เลยครับ ซาบซึ้งแค่ไหนครับ
<laughs> ดิฉันหมายความว่าอย่างน้อยๆได้พูดได้คุยแล้วได้ระบายซะบ้าง ดิฉันก็มีความรู้สึกที่ดีขึ้น <laughs> ก็ได้หมอนี่แหละค่ะเป็นที่ระบาย จะไปพูดกับพี่ช้อยน่ะพี่ช้อยก็ไม่เข้าใจ
คุณช้อยเป็นยังไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ ตอนนี้ย้ายเข้ากรุงเทพละ
เลยครับ วันหลังเนี่ยผมเห็นจะต้องแวะเยี่ยมบ้างแหละครับ จะเที่ยงแล้วทานข้าวกับผมสักมื้อนะครับ
<laughs> คุณหมอไม่มีนัดกับใครเหรอคะ
<laughs> จะนัดกับใคร ถ้าคุณพริ้งว่างและจะให้เกียรติไปกับผมแล้วก็ผมก็เลิกนัดได้หมด
<laughs> ขอบคุณค่ะจะไปทานที่ไหนล่ะคะ
เดี๋ยวผมพาคุณพริ้งไปเอง
อ๋อแล้วยานอนหลับแล้วคะ
เดี๋ยวเราผ่านห้องจ่ายยาผมจะเอาให้ครับ เชิญครับ เชิญฮะ